สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกแนวคิดจากพระสูตรหนึ่งนะคะ ชื่อว่ากกกจูมสูตรค่ะ
ครับผม กกกจูมสูตร หรือที่แปลกันว่า พระสูตรอุปมาด้วยเลื่อยนี่แหละครับ
ฟังชื่อแล้วก็น่าสนใจนะคะว่าเกี่ยวกับอะไร เนื้อหาที่เราได้มานี่เป็นส่วนหนึ่งของพระสูตรนี้ เล่าถึงเหตุการณ์แล้วก็คำสอนที่เอ่อน่าคิดตามมากเลยค่ะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือการฝึกจิตใจของเรานี่แหละครับ ให้มีความอดทน มีเมตตา แล้วก็ไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น
ไม่ว่าจะดีหรือร้ายว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะดูรุนแรงแค่ไหนก็ตาม เหมือนเป็นการเอ่อสำรวจความเข้มแข็งข้างในจิตใจเราเอง
น่าสนใจค่ะ เริ่มต้นจากเรื่องแรกเลยไหมคะ เรื่องพระภิกษุรูปหนึ่ง
ได้ครับ เรื่องพระโมริยะภักขุนะ ท่านนี้เอ่อสนิทสนมกับภิกษุณีมากเกินไปหน่อย
เกินงามว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ พอมีใครไปติเตียนภิกษุณีเข้า ท่านก็โกรธ หรือในทางกลับกัน ถ้ามีใครมาติเตียนท่าน ต่อหน้าพวกภิกษุณี พวกเธอก็อืมโกรธแทน ปกป้องกัน ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็เลยส่งเรียกพระโมริยะภักขุนะมาตักเตือนครับว่าการกระทำแบบนั้นมันไม่เหมาะนะ กับคนที่สละเรือนมาบวชด้วยศรัทธาแล้ว
แล้วท่านสอนว่ายังไงต่อคะ
ท่านก็สอนว่า แม้จะถูกติเตียน หรือกระทั่งถูกทำร้ายร่างกาย ไม่ว่าจะเกิดกับตัวเอง หรือกับคนที่เรารู้สึกผูกพันก็ตามเนี่ย ก็ควรจะฝึกละความยึดติด ความพอใจ หรือความคิดที่มันอิงทางโลกไป
อืม
ควรฝึกจิตให้มันไม่แปรปรวน ไม่กล่าววาจาชั่วร้ายออกไป แต่ให้มีเมตตาจิตอนุเคราะห์ด้วยประโยชน์ แล้วก็ไม่มีความโกรธแค้นอยู่ข้างใน
คำว่าเมตตาจิตนี่ดูเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ คือไม่ใช่แค่การกดความโกรธไว้เฉยๆนะครับ แต่มันคือความปรารถนาดีจริง ๆ อยากให้เขามีความสุขปลอดภัย เป็นความรู้สึกที่มันแผ่ออกไป
แผ่วไปแม้แต่กับคนที่ไม่ดีกับเรา
ถูกต้องครับ แม้แต่กับคนนั้นเลย เป็นการเปลี่ยนมุมมองข้างในจริง ๆ ให้มันเป็นบวก เป็นการเกื้อกูล
เข้าใจชัดขึ้นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่ดังเหมือนกันเรื่องแม่เรือนเวเทหิกาใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ เรื่องนี้ก็คลาสสิกเลย แม่เรือนเวเทลิกาเนี่ย มีชื่อเสียงมากว่าเรียบร้อย อ่อนโยนสงบเสงี่ยม
แต่ว่า
แต่ทาสสีชื่อนางกาลี เกิดสงสัยครับว่าเจ้านายตัวเองเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า หรือแค่ภาพลักษณ์
ก็เลยลองทดสอบดู
ครับ ลองง่ายๆเลยคือตื่นให้สายกว่าปกติจากที่ไม่เคยทำ
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ตอนแรกๆ แม่เรือนก็แค่เอ่อตวาดนิดหน่อย พอนางกาลีลองตื่นสายขึ้นอีก ก็เริ่มมีคำหยาบคายออกมา
อ้าว
แล้วพอครั้งสุดท้ายลองตื่นสายมากๆ คราวนี้แม่เรือนเวเทลิกาคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยครับ คว้าลิ่มสลักประตูเนี่ยฟาดหัวนางกาลีจนเลือดไหลเลย
โห แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย จากภาพลักษณ์เรียบร้อยเรียบร้อย
เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นชัดเลยครับว่า ความสงบเสงี่ยมที่แท้จริงเนี่ย มันจะพิสูจน์ได้ก็ต่อเมื่อถูกกระทบด้วยสิ่งที่ไม่พอใจ ไม่ใช่ความสงบแบบเปลือกนอก หรือตอนที่ยังไม่มีใครมาโย่โมโห
จริงค่ะ มันวัดกันตอนนั้นจริงๆ แล้วในพระสูตรก็ยังพูดถึงวาจาห้าประเภทที่คนอื่นอาจจะพูดกับเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีห้าแบบคือ พูดถูกการหรือผิดการ พูดเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง พูดคำอ่อนหวานหรือคำหยาบคาย พูดคำมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ แล้วก็เอ่อพูดด้วยจิตเมตตาหรือพูดด้วยโทสะ
ครบทุกรูปแบบเลยนะคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ยคำสอนก็ยังคงเหมือนเดิมคือ ให้เราฝึกจิตอยู่เสมอว่า จิตของเราเนี่ยจะไม่แปรปรวนไปตามคำพูดนั้น เราจะไม่เปล่งวาจาลามกตอบโต้ เราจะอนุเคราะห์ด้วยสิ่งที่เป็นประโยชน์ มีเมตตาจิต ไม่มีโทสะในภายใน
ต้องฝึกแบบนี้ตลอด
ครับ และที่สำคัญคือต้องแผ่เมตตาจิตที่มันไพบูลย์ใหญ่ยิ่ง หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท ออกไปตลอดทั่วทั้งโลกเลย
ท่านมีเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ท่านเปรียบเทียบจิตที่ฝึกดีแล้ว เหมือนกับแผ่นดินที่ใครจะเทของสะอาดของสกปรกลงไปก็ไม่หวั่นไหว หรือเหมือนอากาศที่มันโปร่งไม่ติดข้องอะไร หรือเหมือนแม่น้ำคงคาที่มันบริสุทธิ์อยู่เสมอ หรือแม้แต่เหมือนหนังแมวหรือหนังเสือที่ฟอกดีแล้ว มันจะยืดหยุ่นทนทานไม่ฉีกขาดง่าย
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ แล้วก็มาถึงจุดที่เอ่อเข้มข้นที่สุดของพระสูตรนี้ อุปมาด้วยเลื่อย
ใช่ครับ อันนี้คือที่สุดแล้ว ท่านตรัสว่าถึงขนาดว่ามีโจรผู้ร้ายเนี่ยมาจับตัวเราไป แล้วก็เอาเลื่อยค่อยๆมาเลื่อยอวัยวะเราทีละส่วนทีละส่วน
โอ้ย แค่คิดก็
ครับ แม้ในขณะที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานขนาดนั้น ถ้าหากเราเกิดมีจิตคิดร้ายต่อโจรพวกนั้นขึ้นมา แม้เพียงนิดเดียวก็ตาม ท่านว่าก็ยังถือว่าไม่ได้ทำตามคำสอนของพระองค์อย่างแท้จริง
นี่คือมาตรฐานที่สูงมากๆเลยนะคะ ทำได้ยากจริงๆ
มันเป็นการเน้นย้ำถึงขีดสุดของการฝึกจิตเลยครับ คือการรักษาเมตตาจิตเอาไว้ให้ได้ แม้ในสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ เป็นบททดสอบสุดท้ายจริง ๆ ของความอดทนของการไม่ผูกเวร
สุดยอดเลยค่ะ การคุยกันวันนี้จากกกจูปมสูตรนี่ทำให้เห็นพลังของการฝึกจิตจริงๆนะคะ ให้มันมั่นคงไม่หวั่นไหว แล้วก็เต็มไปด้วยเมตตาไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม
ใช่ครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ คำพูดที่ไม่น่าพอใจในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงสถานการณ์ที่มันรุนแรงสุดขีดอย่างเรื่องเลื่อยเลย
แก่นแท้ก็คือการพัฒนาคุณภาพจิตข้างในเรานี่เอง
ให้มันแข็งแกร่งเหมือนแผ่นดิน เหมือนอากาศที่ปัจจัยภายนอกทำอะไรเราได้ง่าย ๆ สร้างภูมิคุ้มกันทางใจขึ้นมา
ค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ถ้าเราลองเอาหลักการเรื่องการรักษาจิตไม่ให้แปรปรวน แล้วก็แผ่เมตตาเนี่ย แม้จะทำได้แค่เล็กน้อยก็ตาม เอามาปรับใช้กับการปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของเรา มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างไหมคะ ในการรับมือกับความขัดแย้ง หรือคำพูดที่ไม่น่าพอใจที่เราต้องเจออยู่เรื่อยๆ ลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะ